สวัสดีครับ ผมน้องม่อนไพโอเนียนะครับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายเขตชัยภูมินครราชสีมานะครับผมอยู่ที่ร้านตองเอเคมีเกษตรอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรสำเร็จการป้องกันกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดจากบริษัทไพโอเนียนั่นก็คือลูมิเจน เมล็ดพันธุ์คลุกสารลูมิเวียจากไพโอเนียคลุกเมล็ดมาจากโรงงานนะครับไม่ต้องมาคลุกเองเนาะและของเราแกะถุงแล้วเราจะเห็นเมล็ดเป็นสีฟ้านะครับที่เคลือบอยู่ใส่เครื่องหยอดได้เลย โดยตัวสารนะครับก็จะละลายนะครับรากของต้นข้าวโพดนะครับจะดูดซึมสารเข้าสู่ลำต้นทำให้ป้องกันได้ทั้งหนอนใต้ดินและหนอนบนดินนะครับไม่ว่าหนอนระยะไหนที่มากัดกินเนาะจะทำให้หนอนหยุดกินทันทีและหนอนตัวนั้นจะเป็นอัมพาตและตายในที่สุด ซึ่งเกษตรกรที่ใช้เมล็ดข้าวโพดไพโอเนียที่คลุกด้วยสารลูมิเวียจะช่วยปกป้องเมล็ดพันธุ์อย่างสม่ำเสมอทุกต้นกล้าและป้องกันกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดตั้งแต่เริ่มปลูกมีฤทธิ์ยาวนานถึง 20 วัน ลดประชากรหนอนที่อยู่ในไร่ข้าวโพดของเราได้ลดต้นทุนลดค่าแรงงานในการฉีดพ่นได้ลดการฉีดพ่นได้ 1-2 ครั้งลดความเสี่ยงในการที่เราต้องไปสัมผัสกับสารเคมีหลายๆรอบและเราจะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงและสมบูรณ์สามารถหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านหรือท่านใดที่อยู่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับก็มาหาซื้อได้ที่ร้านตองเอเคมีเกษตรก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ